ก่อนไปทำงานก็ต้องดูคลิปก่อนนะทุกคน แล้วคลิปนี้คือสนุกมาก ถ้าใครยังไม่ดูก็ตามไปดูกันด้วยนะทุกคน แล้วหลังจากนั้นเหมือนว่าคุณเขาจะไปถ่ายงานที่ร้านพี่เบียร์นะทุกคน จะเป็นงานอะไรต้องรอติดตามด้วยนะ พอตอนเย็นหน่อยก็มีถ่ายทัวร์มาลงนะทุกคน แล้วพอเสร็จงานก็กลับบ้านชิวๆ แล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิป TikTok ที่คุณเขาลงไว้นะทุกคน
ยังไม่มีตังค์เลยนะครับ ก็เลยอยากขายคันนี้นะครับ ประตูเป็นประตูดูดนะ อันนั้นไฟดูด สวัสดีครับ ร้อนตังค์นะครับ ขอขายรถคันนี้นะครับ BM Series 7นะครับ 740 Li คันนี้นะครับ ผลิตปี 2016 แต่รถเนี่ยจดทะเบียน 2018 นะครับ วิ่งประมาณ 102,000 กิโลดูข้างในใหม่กริบนะครับ จริงๆเนี่ยเป็นสีขาวแต่ว่ารับสีเทามานะครับ ประตูเป็นประตูดูดนะ อันนั้นไฟดูด ข้างในนะครับใหม่กริบทำมาซูมได้นะครับ ขับเองก็สบาย นี่ขับเองก็สบายนะครับ หรือว่าจะนั่งเป็นผู้บริหารแอค ข้างหลังมีจอนะ มีจอ มีจอแบบนี้นะครับ ใหม่มากนะครับ ทะเบียนก็ขายนะครับ ใครอยากได้ทักมานะครับ สาเหตุที่ขายก็คือ เดี๋ยวรถตู้Lexusจะมาแล้วนะครับ ต้องจ่ายตังค่ารถตู้แล้วนะครับ ยังไม่มีตังค์เลยนะครับ ก็เลยอยากขายคันนี้นะครับ 1,950,000 บาทนะครับ ใครอยากได้ทักมานะครับ ถ้าเกิดเป็น FC ขาหื่นก็ลดได้อีกนะครับ ติดต่อมาเลยนะครับ อยากขายครับ